พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ที่พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อนลง จึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็น กับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ ในสำหรับยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาวไว้ด้วยนะครับ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสทางตอนล่างของภาค และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หก องศาถึง สิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว แปดถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หก องศาถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีอากาศเย็นในตอนเช้า และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศา ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ